เอาไปดูที่ที่เราจะทำปลูกกุฏินะ น้ำก็สูบมาแต่ข้างล่างนะใช้เครื่องสูบมา แล้วก็มาไว้ข้างบน แล้วก็ปล่อยลงไป ตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ยโยมมันจะเป็นเนินสูงขึ้นมาเลยสูงขึ้นมา ก็ได้ความอนุเคราะห์นะ ความอนุเคราะห์จากโยมเดี่ยว หรือว่าร้านเกษตรร้านไทยทองดีการเกษตร อยู่ใน ตัว ตลาดเพชรบูรณ์เนี่ย นะท่านเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมากนะ แล้วก็โยมเล็กด้วย ทั้งคู่ชีวิตเลย แต่ได้นำแมคโครนะแมคโครเนี่ยมาทำมาปาดเนี่ยโยม นะปาด โอ้ยเนี่ย ตอนที่ แรกๆเนี่ยจะเป็นเนินเขาเลยนะเป็นเนินเขา สูง เดี๋ยวเราพาไปเดินไปดูตรงนี้ เพราะว่าอ้อมไปตรงนู้นไม่ไกลนะเดี๋ยวเราตัดไปตรงนี้เลย เป็นทางเหมือนกับเป็นทางหลักที่จะเข้ากุฏเป็นทางใหญ่แล้วก็ซอยแยกเข้ากุฏมีต้นไม้ร่ม แต่ว่าเราตรงไหนที่เรา จะสร้างกุฏิเนี่ย เราจะ เขาเรียกว่า อาจจะต้องเอาต้นไม้ออก บ้างเล็กน้อยใช้คำว่าเล็กน้อยนะ ถ้าตรงไหนที่ว่าเป็นอันตรายต่อกุฏิเราก็จะออกบ้างก็น่าจะปลูกได้ประมาณสัก 3-4 หลังนะเพราะว่ากุฏิ พระกรรมฐานเนี่ย เราจะไม่ปลูก ติดกันนะ เราจะปลูกห่างๆกัน เพื่อให้ท่านมีเป็นส่วนตัวบางคนอาจเดินจงกรม นะแล้วก็จะ ภาวนาเนี่ยก็จะได้ไม่รบกวนรำคาญกัน จะห่างๆอยู่ห่างๆกันยิ่งห่างได้ยิ่งดีนะ นั่นนะตรงเนี้ยแต่บริเวณที่เราเห็นเนี้ยอาจแต่ว่าไม่ได้เข้าไปชี้จุดหรอกเพราะว่ามันต้องเดินเข้าไปอันนี้สงส์ ของวัดด้วยแล้วก็บุญของผู้บริจาคที่ด้วย เนี่ยต้นไม้ที่ท่านยังมีอยู่เนี่ยเราไม่ตัดเลยนะ เราเก็บเอาไว้อย่างนั้นปลูกต้นไม้แซมก็แซมขึ้นไปของเก่าอยู่ก็อยู่ เนี่ยเราได้อานิสงส์เนี่ยโยมลองพิจารณาดูเนี่ย ถ้าเราไปที่อื่นนะมีวัดเพื่อนอาตมาอยู่วัดหนึ่ง เขาถวายที่ แต่ที่นั้นน่ะเป็นที่เขาปลูกข้าวโพดปลูกพืช พวกเกษตรน่ะ โยมเชื่อไหมว่าไปอยู่เนี่ยโอ้โหมีแต่เห็นแต่หลังคากุฏ ไม่มีต้นไม้อะต้องไปปลูกต้นไม้นะ แต่ที่นี่อ่ะ เหมือนกับว่าเขามาเขาเรียกว่าเขามาเตรียมไว้ให้เราแล้วนะ เตรียมไว้ให้เราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าโชคดีแล้วก็พระภิกษุสงฆ์ต่อไปเนี่ยไม่ลมเย็นนะ ถ้าได้ดูใบไม้เนี่ยคือลมเย็นตลอดนะ ในตรงนี้ลมเย็นตลอดเพราะมันเป็นเนินเขา แล้วรอบๆเดี๋ยวจะพาเดินไปดู ว่าเราจะเห็นหน้าบือหลังบือเลย ข้างตรงนี้เราจะเห็นเป็นป่า แล้วต่อไปนะ คนที่มาเพชรบูรณ์เนี่ย ถ้าจะมาหาต้นมะขามเนี่ยแต่ต้องมาหาที่นี่แหละ เพราะว่า พออายุมากเข้าเนี่ยมันไม่ได้ผล พอไม่ได้ผลเกษตรกรเนี่ยก็จะตัด หมดแล้วก็จะมาปลูกเป็นข้าวโพดเป็นถั่วแล้วก็แล้วแต่นะ เพราะว่ามะขามเนี่ยมาปลูกในส่วนใหญ่จะตอนเป็นกิ่ง พอตอนเป็นกิ่งพออายุมากแล้วเนี่ยการบำรุงรักษาดูแลไม่ไหวต้องใช้งบมาก มีวิธีเดียวคือตัด แล้วก็ปลูกข้าวโพด นี่แล้วจะมาปลูกใหม่อีก คิดดูเด็กสมัยนี้คนสมัยนี้มันใจร้อนเนี่ยอะไรก็อยากจะได้เร็วเลยเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จบแล้วก็ทำมาหากิน จบแล้วก็ไป ทำงานโรงงานรับราชการกันหมดนะ เดี๋ยวนี้ เกษตรกรแท้ๆจริงๆเนี่ย อาตมาว่า มัน ก็น้อยนะส่วนใหญ่ จะให้เช่ากันหมดอะนะ เพราะว่าหนึ่งก็แก่เฒ่าแล้วทำไม่ไหว สองลูกเต้าก็ บางคนนะ ก็รับราชการกันหมด ก็ไม่มีโอกาสที่มาทำ เราอนุรักษ์เอาไว้นะ มีทุกพันธุ์วัดเราเนี่ยพันธุ์ตาแปะพันธุ์สีทอง พันธุ์ทองปิงพันธุ์สีชมพูมีหมดนะ แต่ว่าไม่ได้บำรุงเขาหรอก แต่ว่าเดินถ้าเดินเก็บกินเก็บทานเนี่ยอาตมาว่า ไม่หมด <chuckles>